โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการขยายผลการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ภาษาอังกฤษ Code Switching และนิเทศติดตามเพื่อพัฒนาทักษะการคิดเพื่อชีวิตที่สำเร็จ EF ของผู้เรียนระดับปฐมวัยโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นปีงบประมาณ 2567
อ่ะนวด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  นวดก่อนนวดนวดนวดเหมือนจะเหนื่อยเลย นานๆอ่ะนวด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  walk you walk around walk แปลว่าเดิน walk walk apple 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 banana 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 and milkshake milkshake โอเค โอเค ได้เหงื่อกันหรือยังคะ ร้อนหรือยัง ร้อนแล้วนะคะ ขออีกหนึ่งรอบนะคะ ม้วนม้วนม้วนอ่ะขอ one more time one more time everybody banana banana apple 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 banana มี โอเค เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยสู่เกมต่อไปขอบคุณค่ะ นี่เป็นภาษาอังกฤษเบื้องต้นสำหรับครูประถมวัยนะคะ คุณครูเอาง่ายๆมา เราจะผ่านตรงนี้ไปเลยนะคะ เอาก่อนก็ได้เสียงพยัญชนะ consonants แล้วก็ vowels ก็คือสระ วันนี้คุณครูจะมา 5 เสียงเป็น short vowels นะคะ เป็นสระเสียงสั้นนะคะ ก็มีการ stress เสียงนิดหน่อยนะคะ เราจะเป็นช่วงบ่ายนะคะทีนี้เราจะไปเลย อันนี้เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้เราแบบ fast go go away go แบบ fast fast เลยนะคะอ่ะ so now I gonna show you the phonics chart A ถึง Z ปกติเราสอนนักเรียนที่โรงเรียนยังไงคะ เนี่ยเราสอนนักเรียนท่องยังไง A อ่า A very good เก่งมากค่ะ อ่ะ พออาจจะมีบางครั้งนะคะ เราจะสอนนักเรียนตามเพลง A B C D E F G ใช่ไหมคะ ซึ่งนักเรียนจำได้ แต่ว่าเขายังจำเสียงไม่ได้ ทีนี้ เราหรือว่าจะอ่านเป็น A B C D หรือให้คำศัพท์เด็กมาแล้วอันนี้คือ bat นะ อันนี้คือ pen นะ อย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นเด็กจำได้ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่มีรูปภาพ นักเรียนจะจำคำศัพท์ไม่ได้ สิ่งที่ง่ายที่สุดนะคะ ที่เราต้องฝึกฝนเด็กก็คือการออกเสียง นะคะ สระในภาษาอังกฤษมีกี่ตัว 5 ตัวง่ายมากไม่เหมือนภาษาไทยใช่ไหมคะ เราแค่จับเขามาผสมกันสลับไปมา A กับ I A กับ U E กับ I อย่างเงี้ยมันก็จะเกิดเสียงใหม่นะคะ แต่ที่เป็น basic มาก ๆ ที่สุดเลยนะคะ ก็คือการออกเสียงพยัญชนะและสระแต่ละตัว อย่างเช่นอันนี้ตัว A what we say A what the sound of A A แอะนักเรียนทำหน้าให้เด็กดูเลยค่ะ อ้าปากอะไรเงี้ย แลบลิ้นอะไรเงี้ย การเรียนภาษาศาสตร์เรียน phonics เนี่ยมันจะต้องมี แต่ว่าเราใช้กับเด็กไงก็ต้องให้ได้เด็กได้ยินเสียงด้วยนะคะ เอาใหม่ค่ะ one more time everybody go B B B
B
B B
B
B B ball
B B ball
Oh very good อ้าปากกว้างเลย B B ball
B B ball
นะคะสุดยอดนะคะ ต่อไปตัวนี้ค่ะ C C เสียง โอเค C K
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 D D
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 คุณครูนักเรียนเหลือกตาออกมาด้วยนะคะ จะได้เสียงนั้น E ค่ะ E ขอ E
E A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 
Okay next again one more time
F
Oh very good F ต่อไปค่ะ
F
G G
G
G G
G
G goat G กอไก่นะคะ เอา G G ก่อนอย่าเพิ่งไป What are they doing สองคนนี้เขาทำอะไรกัน เขาขอยืม and then what we say when you want to borrow things with your friend เราจะพูดยังไงเมื่อเราอยากจะขอยืมดินสอหรือปากกาเพื่อน ใช้คำว่าอะไรขึ้นก่อนคะขอดังๆเมื่อกี้ทางไหนตอบนะ May I borrow นะคะ your แล้วก็ตามด้วยสิ่งของที่เขาอยากจะยืม อย่างเช่นคำนี้ใช้ may หรือ can ก็ได้นะคะ อันนี้ can ก็ได้ แต่ว่าถ้า may จะสุภาพกว่า เราใช้ can หรือ could ก็ได้ Could I borrow your Can I borrow your May I borrow your นะคะ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราอยากจะยืมลองอ่าน
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้คือหันไปหาเพื่อนแล้วนะคะ หันไปหาเพื่อนแล้วนะคะ บอกชื่อเพื่อนค่ะ I like your name.
Wow, let's play together, let's all be friends. Name, wow, I like your name, wow, let's play together, let's all be friends. เปลี่ยนคู่ค่ะ จับคู่สอง จับคู่สองค่ะ
How do you do? Nice to meet you. Nice to meet you. What is your name? What is your name? My name is. I like your name. Wow. I like your name. Wow. Let's play together. Let's all be friends. I like your name. Wow. I like your name. Wow. Let's play together. Let's all be friends.
Once upon a time, a girl มองขึ้นไปบน sky หลังฝนตกค่ะ A girl เห็น rainbow บน sky rainbow มี seven สี one purple, two sky blue, three blue, four green, five yellow, six orange, seven red. A girl รู้สึก happy มากๆ The end ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว้าว เก่งมากๆเลยค่ะ
ชื่อเรื่องว่าน้ำผึ้งหนึ่งหยดกับมดสามตัวนะคะ มี one drop of honey ค่ะ Once upon a time มี ants ได้กลิ่นน้ำหวานมันจึงตามเพื่อนมา eat ant ตัวที่หนึ่ง ant ตัวที่สอง ant ตัวที่สามมันพากัน eat จนหมด ants ทุกตัวจึงกลับบ้านค่ะ
ค่ะ เรื่อง Monkey and Turtle นะคะ Once upon a time, Monkey one ตัวหนึ่งตัวอาศัยอยู่ในป่า มันชอบ eat fruit วันจนหมด Monkey เห็น fruit เดอะฝั่งตรงข้ามน่ากิน แต่หาวิธีไม่ได้ แต่หาวิธีข้ามลำธารไม่ได้ Monkey see one turtle มันจึงชม turtle ข้าไม่เคยเห็นใคร swim เก่งอย่างเจ้ามาก่อน Turtle รู้สึกภูมิใจมาก จึงพาลิงขึ้นหลังแล้วข้ามฝั่งไปกินผลไม้อย่างอร่อย
I am an angry alligator. I'm hungry. Give me an apple. Alligator wants an apple, but ants are on the apple. Asher! Asher! The alligator goes Asher! Asher! Eh, eh, Asher! Go away, ants. ต่อไปเป็นเครื่องบินนะคะเครื่องบิน I'm an angry alligator. I'm bro. Give me an airplane. Alligator wants an airplane, but ants are on the airplane. Asher! Asher! The alligator goes Asher! Asher! Eh, eh, Asher! Go away, ants. Thank you. โอ้เยี่ยมมากค่ะ
Wow. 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 I am hungry, alligator. I am angry, alligator. I'm hungry. I'm hungry. I'm hungry. Give me an apple. Give me an
Apple. Alligator want an apple. Alligator want an apple. But ants are on the apple. Achoo! Achoo! The alligator goes achoo, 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 achoo. Go away, ant. I'm an angry alligator. I'm bored. Give me an airplane. Alligator waits and want an airplane. But ants are on the airplane. Hot you, hot you, hot you. The alligator got hot you, hot you. Hot you. Go away and thank you.
I'm an angry alligator. I'm hungry. Give me an apple. Alligator wants an apple, but ants are on the apple. Achoo, achoo. Alligator goes achoo, achoo, achoo. Go away, ants. Oh, go away, ants. Airplane, airplane. I'm an angry alligator. I'm bored. Give me an airplane. Alligator wants an airplane, but ants are on the airplane. Achoo! Achoo! The alligator goes achoo, Achoo. A, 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 achoo. Go away, ants. The end.
Duck, duck, duck. ต่อเลยค่ะ รอบหนึ่งก็ได้ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะเชิญ
Two, three. Let's party. Two,
Three.
Let's party.
โอ้ย
One, two, three.
ยังอาเชิญทีมวิทยากรค่ะ